นี่ครับปลูกตื้นเขาก็จะแทงหน่อได้เร็ว ถ้าเราปลูกลึก ดินสวัสดีคุณผู้ชมครับคลิปนี้มาอัปเดตตะไคร้ที่ผมปลูกด้วยกอเก่าครับ ผ่านไปได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพรวนดิน เรา จะแกะอันนี้ออกหน่อยพวก กาบพวกเก่าๆนี้ ให้เขาได้แทงหน่อได้ดี เลาะพวกนี้ออกหน่อย ถ้าเราเลาะออกอย่างนี้เขาก็จะแทงหน่อได้เร็ว ถ้าปลูกลึกเกินเขาก็ติดยาก เดี๋ยวผมจะพรวนดินใส่ปุ๋ยด้วย จะเขี่ยพวกนี้รอบๆข้างออกหน่อย ให้เขาได้รับแสงเขาจะได้แทงหน่อได้เร็ว พอดีผมปลูกผมไม่ได้ขุดกว้างครับ เดี๋ยวทีนี้ เดี๋ยวผมจะ พรวนดินรอบๆข้าง ใส่ปุ๋ยพรวนดินรอบข้าง ช่วยเขาหน่อย แกะช่วยให้เขาหน่อย เขาจะได้แทงหน่อได้เร็วๆ เอาดินพวกรอบๆนี้ออกหน่อย เดี๋ยวผมจะพรวนดินข้างๆ ถ้าเราพรวนดินใส่ปุ๋ย ให้เขามากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งโตเร็วครับ พวกปุ๋ยยูเรียพวกอะไรใส่ไปเลย กินเนี่ย เพราะว่ามันเป็นพืชตระกูลหญ้าอยู่แล้ว ชอบ สร้างใบ ตอนแรกก็จะใส่ใกล้ๆแถวนี้แหละ ถ้ามีขี้วัวพวก ปุ๋ยคอกพวกปุ๋ยหมัก ยิ่งชอบครับตะไคร้ ใส่ ก็จะประมาณนี้แหละใส่ไว้เผื่ออนาคตให้รากเขาเดินเร็วๆให้รากเขาเดินดี ปลูกช่วงแรกก็ควรหายาหาอะไรคุมไว้ครับนี่แต่ผมคุมหนาเหมือนกันนะแต่ว่าเขาตกลงเฉยๆ ไม่ให้ต้นพันธุ์เขาแห้ง กอเก่าเขาจะมีราก ฝนตกมาเขาก็จะมีรากครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่ไม่ได้ดูผมคลิปก่อนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ กอเก่า ฝนตกมาช่วงนี้ครับปลูกง่าย เขาจะมีราก เราก็แค่ตัดรากเก่าเขาออกหน่อยก็ ปลูกได้เลย นี่ครับคุณผู้ชม เขาก็จะเริ่มแตกหน่อขึ้นมาใหม่ เราก็ดึงกาบดึงอะไรออกช่วยเขาหน่อย พวกกาบแห้งพวกอะไร นี่ครับปลูกตื้นเขาก็จะแทงหน่อได้เร็ว ถ้าเราปลูกลึก ดินเขาก็กบเขาก็จะกลบตรงโคนต้นหมด เขาก็จะแทงหน่อได้ช้า กว่าจะแทงได้ก็เกือบเดือนบางที ถ้าเราปลูกลึก ถ้าไม่มีปุ๋ยเคมีก็ใส่ปุ๋ยคอกก็ได้ครับยิ่งชอบตะไคร้ กบปุ๋ยเขาหน่อย เศษหญ้าเศษฟางคุมไว้หน่อย รดน้ำเป็นประจำยิ่งแทงหน่อเร็ว ไว้หลายต้นอยู่เหมือนกันครับ รอบต้นมะละกอนี่ใช่หมด รอบต้นมะละกอ มันก็ติดแล้วนะแค่อาทิตย์กว่าเอง นี้ปลูกรอบต้นขี้เหล็ก มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชม สุดท้ายนี้เอ๋สวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ